กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเบิดเปิดเลยได้ขนาดเด้อ เอามาพบพ่อกันอีกแล้วเช่นเคยพี่น้องครับมื้อนี้ ปู่นาคมานั่งจัดรายการอัดคลิปให้พี่น้องก็อยู่เฮือนอยู่ซ่านอยู่บ้านอยู่ซอง มื้อนี้ตั้งใจว่าจะไปหาเก็บเห็ด <laughs> เข้าป่าหาเก็บเห็ดว่าซั่น แดดก็ยังร้อนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิค่อยๆก็ค่อยสิพากันไปจักหน่อยหามันได้ มาต้มยำทำแกงกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาวังที่ผ่านมาวังมือวันวันจันทร์ผ่านมาเลขบ่เข้าก็ต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้องป้องปายเด้อ บ่มีจักโตนะเป็นจังซั่นคันเวลามันเข้ามันก็เข้าพี่น้องเวลามันออกมันก็ออก เวลามันหลุดมันก็หลุดมันเป็นธรรมดามันเป็นธรรมชาติของ เรื่องเลขเรื่องเบอร์เนาะ ผู้เขาเจ้าท่าปังๆเอาขี่อยู่สวมมาลวดหนาเนี่ยก็ยังบ่เข้านะพี่น้องเนาะ <laughs> อันนี้นะครับโบราณเพิ่นว่าว่าอยากดังหลายมันดับพี่น้อง หายสาบสูญไป เนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็มื้อนี้ปู่นาค ก็ได้แนวทางมาให้เลยพี่น้องเด้อวางไปเอ่อ เมื่อไปยกเสาเอกเสาโทให้เขาเมื่อวานนี่ครับก็ได้เลขงามอยู่เด้ ได้จับปิงปองให้ได้ให้ลูกได้เลขหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะพี่น้องเด้ออันนั้นคือเลขใหญ่ อันนั้นคือเลขใหญ่พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ได้เลขลาว ได้เลขลาวพี่น้อง ได้เลขลาวมาฝากพี่ตอนน้อง อ่ามื้อนี้มันสิเป็นเลขเบิ้ลในจังหน่อยเด้อพี่น้องเนาะให้ง่ายๆตัวสื่อง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะเลขเบิ้ลเนาะโอ้ยจะว่าคันอีหยังดอกเข้าป่าหาเห็ดดูหลายพี่น้องคันแข้งคันขา จักไปถึงอีหยังแน่ เอาพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจนะพี่น้องเด้อ อ่ากด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ปู่นาคจักน้อยหนึ่งนะพี่น้อง วันที่ยี่สิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อปู่นาคสิไปขอเลขใหญ่นำ อ่าภูมิปูดำ วัดภูตะวันพี่น้องอ่าปู่นาคสิขึ้นไปจู่โจมเมื่อนั้นก็สิไอ้ช่องใหญ่ๆ อ่าบ่สิเป็นลูกพรพารวยแน่สุพารวย ช่องอีหยังแน่ช่องเข้าเจ้าใหม่ๆนั่นน่ะดังๆนั่นละสมเข้าเจ้าดังๆนั่นละ <laughs> เข้าเจ้าสิขึ้นพาไปอีพอพาไปหาเอาเลขแน่ เมื่อพ่อใหญ่บุญมีน่ะจักสิหาไสเพราะว่าลูกก็อยู่บ่ได้ก็เลยว่าเออไปก็ไปตัวลูกนั่นน่ะก็เลยว่านี่ล่ะให้ลูกจำความไว้เด้อ ความดังไม่คงที่ความดีสิคงทน ดังถ้ามันเข่ามันโอเคเด้แต่ถ้าดังมันบ่เข่าแล้วไปท่าหันท่านี่เว้าหันบ่นี่แล้ว มันเสียหายทั้งช่องพร้อมเลยพี่น้องนะมันเสียหายทั้งช่อง อ่าเขาไปล่อเลียนเขาไปวันไปนี่แต่การลูกก็เขาต้องเข้าใจนะลูกเพราะว่าเขาหายอดวิวหายอดนั่นยอดนี่เนาะพี่น้องเนาะอันน่ะลูกเต้าก็เลยได้เข้ามาหามาขอคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่แหละก็เลยว่าเฮ็ดน่ะเฮ็ดได้ลูกเอ้ยก็เลยวางสิเนาะธรรมดา เขาเป็นผู้นำเสนอมันห้ามกันบ่ได้ห้ามเราบ่ได้ เราอยากพาเราอยากปากของฉันเฮาลูกก็เฮ็ดบ่ได้ก็เลยว่าเออแล้วแต่ไปผ่านไปสำหรับมหาปูนาคก็นั่งอยู่ซื่อเฉยๆเลยแต่เตยมันสินะพี่น้องพอไปอย่างที่ ปู่นาคบ่แม่นคนไปหาท่าหาท่ายหานั่นหานี่พี่น้อง ได้ก็คือได้คันบ่ได้แล้วก็มันแล้วไปมันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ เอาได้แนวทางมาฝากพี่ตอนน้อง ฝากป้าฝากลุง นิมิตฝันฟังเด้อ นิมิตฝันว่า ลูกหลานสิพากันไปหาอีหยังนี่แหละ ไปหาเห็ดเฮือนเห็ดซานเห็ดบ้านเห็ดซองเห็ดให้หมองให้เขาอยู่นี่ละหลายหม่องหลายที่เอ๊ะเป็นจังมันคือขั้นข้างเนี่ยใช่ปะ นี่ที่ได้ท่ายาได้นี่เนาะย่างบูปลาเห็ดเลยพี่น้อง เลข เว้าเรื่องเลขเรื่องเบอร์นี่แหละอยู่ดีๆเลขกระดาษพอปีนเวิร์นเวิร์นมาอันนี้มันอาจจะไปฮอดเลขง่ายก็ได้แต่ว่าผู้นาคบริจาคแต่ว่าผู้นาคปล่อยมือนี่เด้อพี่น้องเด้อบินเวิร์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 นมาเลขกระดาษพอมาตกต่อหน้าพี่น้อง เลขกระดาษพอมาตกต่อหน้า ตกต่อหน้าแล้วก็เลย จับขึ้นมาเบิ่ง เขียนเป็นคือภาษาขอมนี่แหละตัวเลขเก้ามือจะไหนบุเห็นเลขอยู่ในหันฟังนะพี่น้องเด้อเอากระดาษกับปากกาจดไว้เห็นเลขอยู่ในหันสองสองแปดพี่น้อง สองสองแปดได้พี่น้องเด้อพี่น้องก็ไปสลับหน้าสลับหลังเอา สลับหน้าสลับหลังเอา สองแปดแปดสองกับสองสองมีเท่านี้แหละพี่น้องเด้อ มีเท่านี้เมื่อคืนนี่เพราะฉะนั้นแล้วให้พี่น้องพิจารณาพิจารณาซ้อมออก ขอให้โชคดี เบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ขอให้โชคดีสองสองแปดสองแปดแปดสองกับสองสองเท่านั้นเอาสุดท้ายท้ายสุดก็ขออำนาจบุญญาบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์บรมครูเบิดเปลือในสากลโลกจงอำนวยอวยชัยให้ลูกศิษย์ลูกหา ของผู้นาคหรือ เอฟ ซี แฟนช่องของผู้นาค อ่าอย่าอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครทำอะไรก็แล้วแต่ ที่บ่ผิดกฎหมายบ่ผิดบ้านผิดเมืองขอให้ร่ำให้รวย ถูกหวยลาวพัฒนามือเลี้ยงเด้อสาธุ